พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับวิดีโอไฮไลท์ของพวกเรา ชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้มาบินชมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่นามน บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศสนามปูนหลังบิ๊กซีอำเภอสมเด็จ ทีมงานผู้รักการบินก็ต่างมารวมตัว แน่นอนครับ ทุกครั้งที่มีการบินก็จะมีการฝึกนักบินใหม่ร่วมด้วย สำคัญครับ ทีมงานร่มบินขอนแก่นได้ผ่านมาพื้นที่นี้ก็ไม่พลาดที่จะแวะมาเยี่ยมเยือน ได้เวลา take off เริ่มต้นด้วยเมทธิวกาฬสินธุ์สุดหล่อขวัญใจผู้สาวสำน้อย ขึ้นบินแต่ละทีต้องมีภาพเด็ดๆมาฝาก เสียเล็กที่เรียกว่ากักนักบินใหม่ ครั้งแรกสำหรับการขึ้นบินสนามปูน ชอปเปอร์หนุ่มน้อยผู้ขึ้นสวยและลงสวย และเนี่ยฮะ เจ้าถิ่นหมอประสิทธิ์ครูฝึกขั้นเทพหนึ่งในดวงใจของพวกเรา ชมบรรยากาศการบินกันครับ วันนี้นะฮะ อากาศเย็นสบาย มีลมพอประมาณ การบินพารามอเตอร์ก็จะสนุกสนานทุกครั้งถ้ามีการบินเดินทาง ร่มและเครื่องของใครแรงก็วัดกันตอนนี้แหละครับ แน่นอนครับว่าพวกเราไปกันเป็นทีม ไปไหนไปกัน ไม่มีวันเดียวดาย ซึ่งจุดหมายปลายทางอยู่ห่างจากจุด take off ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ไปกลับก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ บินนำทางโดยพี่แมทธิวสุดหล่อ และนี่ก็ถึงแล้วครับ จุดหมายปลายทาง มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ พื้นที่นามน ที่นี่นะฮะ เปิดสอนทั้งหมด หก คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะศิลปศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา และคณะบริหารศาสตร์ แต่เป็น ห้าสิบสาม หลักสูตรนะครับที่น่าสนใจอีกมากมาย ตั้งแต่ปวสจนถึงปริญญาโทกันเลยทีเดียว รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ เค เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช บินสร้างสีสันกันสักพักครับผม บินกันอยู่ในดี นั่นไงครับ ร่มสีเขียวๆ เสียเต้เจริญการช่าง ก็ไม่พลาดที่บินมาแจม และแล้วก็ได้เวลากลับ และนี่ก็คือน่านฟ้าของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ แม่การบินมันช่างฟินสุดๆ เอาละครับ ได้เวลา landing การบินเดินทางครั้งนี้นะครับ ขอได้คำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก พบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ